ติดตามครับแฟนๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไหว้ครูได้เลยครับธนูอินกับแสนพยัคฆ์
มวยไทยไม่ได้เป็นเพียงกีฬา
ไปบนเวทีครับ น่าจะมีช่วงเวลาการถ่ายทอดสดทาง PPTV HD ถึง ช่วง แค่จำนวน3ยกนะครับ เอาครับผอ.จากเมืองกาญมาแล้วครับ ตอนนี้สวมวิญญาณเป็นนินจามองหน้าไม่ชัดครับ <laughs> วัยสรุ่นครับวัยสรุ่นครับเอาละครับหนึ่งเดียวของเมืองกาญเอาละครับ เดี๋ยวดูจะผ่านเข้ารอบต่อไปหรือเปล่า ดูให้ดีนะครับของใหญ่ของยักษ์ครับ147เป็นเรื่องดีครับ เวทนี้ต่อยอดไปต่างประเทศ import กำลังขายดีคุณนิพนธ์
เป็นนักมวยรุ่นใหญ่นะครับออกอาวุธรุนแรงทั้งคู่ ยกแรกก็สู้อย่างสนุกแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่านักมวยจากภาคกลางกาญจนบุรีกับนักมวยจากภาคใต้สุราษฎร์ธานีนะครับใครจะผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับศึกมวยไทยรากหญ้าสู่สากลนะครับรอบชิงจะมีขึ้นในวันที่31ธันวาคมที่จังหวัดพะเยาครับ ธนูอินนี่ก็ต้องบอกว่าได้เปรียบรูปร่างนะครับแต่ว่าทางฝ่ายของแสนพยัคฆ์นี่น้ำหนักก็น่าจะเท่ากันน่ะ147 ปอนด์
ช่างล่วงหน้า1วันครับกินอุ่นนอนอิ่มครับร่างกายแข็งแรงเพราะฉะนั้นใส่กันเต็มที่ครับ ยกต้นๆอย่าเผลออย่าพลาด
มวยวันนี้ก็ชกไม่ครบยกไป5คู่แล้วนะก็มีโอกาสจะไม่ครบยกอีกคู่หนึ่งเพราะเป็นมวยรุ่นใหญ่อาวุธรุนแรงทั้งคู่
ดูดีๆนะครับของใหญ่ของยักษ์ เวทใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆครับ ชาคิดกับทหารเอกรออยู่นะครับเป็นคู่ปิดท้าย เจาะขา ครับยกที่1นะครับ ยังเป็นยกแรกอยู่
ปลายยกนะครับเหลืออีก40วินาที ทางฝ่ายของธนูอินออกแข้งแสนพยัคฆ์ต่อยหมัดอ้าว
โอ้ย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 แม่เสียวไส้ครับตบซ้ายยิงขวาครับ ยิ้มหล่อใช่ด้วยครับนักสู้จากเมืองกาญ ธนูอินสอสมหวังอ้าวโดนขาอีก แม่แกยิ้มอย่างเดียวครับ ยิ้มเหมือนคุณพีรสิทธิ์เลยครับยิ้มอย่างเดียว ต้องออกอาวุธด้วยลูกอ้าวเดี๋ยวดูรับเยอะโดนก่อนโดนอีกแล้วอ้าว ยังไงยังไง ปลายยกที่หนึ่งโดนขา โดนหน้าโดนขา แหม อ้าวครับหมดยกที่หนึ่งพักให้น้ำครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยหรือฟุตบอล เดี๋ยวย้ำนะครับจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ ได้เป็นเจ้าภาพร่วมในการ แข่งขันกีฬาซีเกม 9-20 นี้เปิดให้ชมฟรีครับสนาม700 ปีเรื่องของฟุตบอลนะครับจิ้มแล้ว ยกแรกตามอยู่1แต้มยกนี้ยังไงดี เป็นนักมวยที่มีรอยยิ้มหล่อที่สุด ในบรรดานักมวยรากหญ้าครับทางด้านฝ่ายแดงเอาครับต้นขาขยับแล้ว โดนซ้ายทีหนึ่งเหมือนกันมุมน้ำเงิน
เดินชนนะครับทางฝ่ายของธนูอินสอสมหวังต่อยหมัด ลูกนี้แหมจะหักมาแทงแต่ว่าทางฝ่ายของแสนพยัคฆ์ล็อกในไว้ไม่ยอมให้ตีเข่าง่ายๆนะครับ เดินเข้าหาครับลูกนี้แสนพยัคฆ์ มีลูกถีบนำก่อน
จับยกแม่เอาลงจนได้ครับ อ้าวชกไปครับชกไปครับ
เป็นมวยรุ่นใหญ่ที่ออกอาวุธได้รวดเร็วนะครับ แฟนมวยที่ดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังอยู่กันเรียกว่าคับคั่งนะครับไม่หนีเหมือนกัน อากาศก็เย็นสบายนะครับตอนนี้โอ้โห แม่จังหวะแรกแข้ง แสนพยัคฆ์สุราษฎร์ยิมนะครับกับทางธนูอินสอสมหวังปักหลักแรกกันกลางเวที มวยคู่นี้ PPTV จะถ่ายให้ทราบผลการแข่งขันเลยนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะ
ไม่ต้องค้างคาใจนะครับ จบยกไหนลายกนั้น ถ้าครบกำหนดก็ดูกัน5ยกเต็มๆยาวๆไปเลยครับ เอาละครับ ขอบคุณทีมข่าวกีฬาช่อง PPTV ด้วยนะครับ นำเสนอกันทุกช่วงนะครับ แล้วนัดสุดท้ายเรามีนัดกันที่จังหวัดพะเยาครับวันที่ 31 แน่นอนครับ PPTV HD ก็จะถ่ายทอดได้โอ้ยเจอศอกแล้ว ให้ชมเหมือนเดิม หลวมไม่ได้ครับธนูอิน
มีเลือดออกแล้วนะครับทางฝ่ายของธนูอิน
โอ้ยแตกด้วยครับงัดศอกทีเดียวครับ
น่าจะเป็นศอกน่าจะเป็นศอกเมื่อกี้นะ
โอ
โอ้ย
้
โอ
โอ้้
ย
ย แม่หน้าผากเลือดกำเดา
โอ้ยแผล
ครับไม่เป็นไรครับ
ลังแผล
อาจารย์อรัน
เอาละครับเลือดออกเยอะมาก
เบรกให้แพทย์สนามดูก่อนครับ ไหวหรือเปล่าครับ แพทย์สนามวินิจฉัยก่อนนะครับเป็นจุดอันตรายหรือเปล่าลึกหรือไม่บาดแผล ไหวหรือเปล่าครับ ไม่ไหวครับโอ้ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับโชว์เพลงศอกเลยครับทางด้านของ แสนพยัคฆ์แสนพยัคฆ์ไปขอโทษเพื่อนก่อนครับแสนพยัคฆ์ครับ แสดงสปิริตนิดนึงครับไปขอโทษฝ่ายแดงก่อนนะครับ
ได้ขึ้นพะเยานะครับแล้วก็ให้กำลังใจทางด้านของธนินสอสมหวังนะครับ ช่วงนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับท่านพีรสิทธิ์สุขสวัสดิ์ครับนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพจังหวัดกาญจนบุรีครับให้เกียรติ มอบป้ายรางวัลแล้วก็โล่เกียรติคุณให้กับผู้แพ้ด้วยนะครับ วันนี้ท่านเดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับพร้อมกับทีมงาน หลายคันรถครับ แต่ก็คงจะผิดหวังอย่างไรก็ตามนะครับเดินทางมาถึงวันนี้ได้ก็ต้องชื่นชมนะครับน้องธนูอินครับฟิตซ้อมมาอย่างเต็มที่นะครับปีหน้าว่ากันใหม่ครับ นะครับมอบรางวัลนะครับ 55,000 บาทครับให้กับทางด้านของ แสนพยัคฆ์สุราษฎร์ยิม แล้วก็มอบ 45,000 บาทครับพร้อมกับโล่เกียรติคุณให้กับทางด้านของธนูอินสอสมหวังครับ